ผมหลบ missile เขาหน่อยเขาน่า จะยิง missile มาละแต่เครื่องยังไม่ร้อง
Shit, shit, shit.
จะร้อย missile พิทบูไม่ได้ครับ ต้องหลบหลังเขาก่อน ใช้เนินเขาหลบ
นี่คือภาพจากภารกิจสกัดกั้นที่ผมได้รับหน้าที่ขับ F-14 Tomcat เพื่อเข้าสกัดกั้น Unidentified Bogey ที่เข้ามาจากฝั่งซีเรีย ไม่ตอบบน guard Frequency ไม่เปลี่ยน Heading ROE Weapon Free
Miles.
ข้าศึกอยู่ห่างไป27ไมล์ครับ ผมกดหัวเครื่องลงก่อนมัน ความเร็วแล้วตกมากครับ รอให้ได้สักอย่างน้อย
Spike, 12 o'clock, dead ahead.
ที่เขาล็อกเรามาละ
And nails, 11 o'clock.
ไปครับโดนล็อก 20 ไมล์ต้องยิงแล้วครับ เขาน่าจะยิงจรวดมาละผมต้อง defense ก่อน บานลงต่ำก่อนครับ ปิด AB ก่อน
Target, 15 miles.
เข้ามา15ไมล์บินเร็วมากครับ
Here we go again. Missile, 11 o'clock. Hot, break right. Lost it, lost the lock. Shit, spike on her 6.
Missile ยังอยู่ข้างหลังอ้าว
Splash.
splash ครับ missile ยังตามอยู่ครับ เดี๋ยวต้องดึงเครื่องขึ้นหน่อย missile อยู่ทางด้าน8นาฬิกา เฮ้ยนานจะมืด Missile น่าจะเสียแรงไปแล้วครับเรียบร้อยครับ missile trash เป้าหมายแรกถูกทำลายครับ
He's locked.
ผม16,000ผมว่าต้องยิงเลยอะไม่งั้นไม่ทันครับ Fox 3 ก่อน tank defense ครับผมไม่รู้เขายิง EP มาหรือเปล่าเนี่ยเงียบๆแบบนี้ครับน่ากลัวเหมือนกัน
Getting spiked, 2 o'clock.
โอเคเขา spike มาแล้วเดี๋ยว afterburn ครับ missile launch ครับ defense ก่อน
I lost lock. Oh, mud, 10 o'clock.
Missile หลุดล็อกไปแล้วครับตอนนี้ เมื่อกี้ splash ไปแล้วนะเขาน่าจะยิง27 ER มา
Get ready.
โอเค Fox 3 แข็งออกทางด้านขวา เขาบินมาเร็วเหมือนกันนั้นนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องบินอะไรนะขึ้นว่า AI ไม่รู้เหมือนกัน เป็น unknown contact นะผมไม่รู้ แต่บินอยู่ เขาบินอยู่ 30,000 missile พิทบู
Party time.
ผมหลบก่อน
Nails, 7 o'clock.
ไม่แน่ใจว่า predict แล้วโดนหรือเปล่า น่าจะพลาดเป้านะครับโอ้ยอยู่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยอ้าวเจอแล้ว Fox 3ต้องหลบแล้วครับ 10 ไมล์ใกล้มาก
Shit, I lost the lock.
อยู่นะ ผมหลบ missile เขาหน่อยเขาน่า จะยิง missile มาแล้วแต่เครื่องยังไม่ร้อง
Shit, shit, shit.
แต่ล้อไอ้ missile พิทบูไม่ได้ครับ ต้องหลบหลังเขาก่อน ใช้เน้นเขาหลบเรียบร้อยครับ splash เป็นเครื่อง F4 ฮะ